ณช่วงหัวค่ำวันหนึ่ง เจ้าลอของพวกเรา กำลังจัดชั้นหนังสืออยู่ ทันใดนั่นเอง เสียงประหลาดบางอย่างก็ดังขึ้นจากในหอสมุด เสียงนั้นดัง ทุกๆคนน่ะคงเคยได้ยิน7เรื่องลึกลับในโรงเรียนกันมาบ้างใช่ไหม แล้วถ้าเป็น7เรื่องลึกลับในหอสมุดล่ะ พอได้ยินเสียงดังนั้น เจ้าลอทำทีใจกล้า หยิบไม้กวาดขึ้นมา แล้วเดินเข้าไปหาเสียง ที่ดังขึ้น ดังขึ้น ใกล้ขึ้นอีก ใกล้ขึ้นอีก ในหัวของเจ้าลอนั้นกำลังคิดในแง่บวกสุดๆว่า เสียงนั้น บางทีอาจจะเป็นแค่เสียงของลมพัดก็เป็นได้
ลมบ้านแกเสียคุณผู้บรรยายลมที่ไหนมันจะดังแกกๆแบบนั้นได้บรรยายนะหัดดูสถานการณ์บ้างแน่
อ้าว ไม่ใช่เหรอ ขอโทษทีก็นึกว่าลืมเปิดหน้าต่างทิ้งไว้
โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันต่อ เสียงนั้นดังขึ้นอีก ดังขึ้นเรื่อยๆ ในใจลึกๆของเจ้าลอนั้นได้แต่คิดว่า เอาแล้ว หรือว่านี่คงจะเป็น1ใน7เรื่องลึกลับของหอสมุดอย่างแน่นอน ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ๆ เสียงนั้นก็ดังขึ้น จังหวะหัวใจของลอนั้นก็เต้นรัวขึ้น จนกระทั่ง ลอไปอยู่ที่หน้าเชลฟ์ของหนังสือแห่งหนึ่ง เสียงแกรกๆนั้น มันดังออกมาจากหนังสือเล่มหนึ่ง เมื่อตัดสินใจได้แล้ว ลอจึงหยิบหนังสือเล่มนั้นแล้วเปิดออกมา เขาจึงได้พบกับสิ่งที่น่าตกใจอย่างสุดขีด ใช่ครับ ลอเจอของดีเข้าให้แล้ว แล้วสิ่งนั้นก็คือ1ใน7เรื่องลึกลับของหอสมุด เจ้าถิ่นของที่นี่ หรืออีกชื่อก็คือ
จอมปลวกมหาปลัยนั่นเอง ไม่เอาเจ้าถิ่นแบบนี้ให้ตายก็ไม่สู้ด้วยเด็ดขาด
จับ
สวัสดีครับทุกคน ผมลอยอดพระรองจากหอสมุด GlitZ ถ้าคลิปถูกใจก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ในช่อง LawGlitZ กันนะครับ และเราจะดีใจมาก หากทุกคนมาเป็นสมาชิกหอสมุดในระดับเริ่มต้น ยิ่งทุกคนมาเป็นสมาชิกหอสมุด GlitZ เยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีกำลังใจ และพลังในการสร้างสรรค์ผลงานสนุกๆแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ และอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่หอสมุดบ่อยๆนะเหล่าสมาชิกหอสมุดทั้งหลาย